สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาเจอกันเช่นเคยในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้านะครับเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆรู้สึกว่าหลังๆมานะครับตารางจะมาดีกว่าตัวเจาะอีกนะครับเนาะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ติดตามเลขตารางก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับรู้สึกว่าจะมาเกือบทุกวันนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ในตัวเจาะของเราไม่มานะครับหลุดนะครับพี่ๆในตัวเจาะของเราในหลุดมาเนาะมาหนึ่งคู่ก็คือในรอบเฉพาะกิจนะครับมาแค่นั้น นะครับพี่ๆนอกนั้นก็หลุดเราต้องขอโทษจริงๆนะครับเมื่อวานนี้ศูนย์ก็ไปอยู่หน้านะครับ เมื่อวานนี้ผมก็เน้นเนาะให้ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ด้วยเนาะเนี่ยมาอยู่ข้างหน้าในรอบ วี ไอ พี ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปในตัวเจาะก่อนนะครับพี่ๆเนาะเฉพาะกิจสองสี่สี่กับสามเก้านะครับของเราวิ่งรุ่นที่สามนะครับเข้าไปที่สามเก้านะครับตรงๆนะครับ ส่วนในรอบพิเศษเจ็ดสองหนึ่งกับหนึ่งหกนะครับไม่มีนะครับรอบปกติหนึ่งสี่ห้ากับหกหกอันนี้ก็ไม่มีนะครับผม ส่วนในรอบ วี ไอ พี ศูนย์เจ็ดสี่กับห้าห้านะครับอันนี้ก็ไม่มีเนาะเพราะเราให้ศูนย์กับสามนะครับ ในรอบนี้มาแค่เป็นตัววิ่งเนาะศูนย์ เรามาดูเลขตารางนะครับไปพี่ตารางเข้าตัวไหนบ้างนะครับเข้าไปที่สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับแล้วก็แตกสามตัวด้วย นะครับอย่างที่ผมบอกถ้าใครจับตารางเป็นก็น่าจะมีโชคกัน นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กันเนาะ นะครับ สามตัวตรงเนาะในตารางเนี่ยสามตัวตรงเลยนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับถ้าเกิดท่านใด จับในตารางครับเข้าไปที่ศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดสี่นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมทำมาจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผม แนวทางเดินไม่ดีเราก็พักไว้ก่อนนะครับเนาะนะครับเพราะว่าผมทำไปสองสูตรนะครับสูตรเม็ดเดียวกับโค้งสุดท้ายนะครับ วันนี้เลขเด่นตารางที่ผมจะให้ไปนะครับก็จะมีแปด เก้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง นะครับผม ส่วนในตัววิ่งตัวรูดนะครับในโค้งสุดท้ายตัววิ่ง ตัววิ่งนะครับผมให้ไปที่ แปด สายรูดผมให้ไปที่เลขห้านะครับ แปดก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเก้านะครับผม ส่วนในตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะ อันนี้ห้ากับแปดนะครับ ถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับ อยากจะบอกมองในเลขตารางได้นะครับพี่ๆเนาะนะครับ อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองจับดูนะครับ จับวินดูนะครับ ตัวเน้นนะครับผมให้ไปที่แปดหนึ่ง แปดเก้า ห้าเก้า ห้าสาม นะครับผม ตัวเจาะนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็ตามตามได้นะครับ สี่คู่นะครับ ตัวเจาะ แปดหนึ่ง แปดเก้า ห้าสาม ห้าเก้า นะครับผม หลักร้อยนะครับ แปดกับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้า เก้า นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสลับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะเลขเด่นตารางนะครับ ในวันนี้ผมขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับ ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มีโชคกันนะครับผม ก็